นที่คุ้นเคยค่ะ
ท่อนแขน
ปิดตาพี่ไบรท์แล้วนะคะลำดับต่อไปที่พี่ไบรท์ต้องทำก็คือตีแตงโม เล่นอะไรวะ คนละเกมกันด้านหลังนะคะจะมีชายฉกรรจ์อยู่ทั้งหมด5ท่านอันนี้พี่ผมแบบเองนี่พี่ผมเองจับเอาไว้นะไม่ต้องกลัวนะพ่อ ง่ายๆเลยเราสนิทสนมกับวินอยู่แล้ว
ครับผม
มีการจับมือจับแขนกอดไก่กันในซีรีส์บ่อยๆ
ครับผม
ทายแค่ว่าให้เธอไปสัมผัสแขนของเขา
อืม
ของแต่ละคนแล้วก็ทายว่าอันไหนคือแขนของวินเท่านั้นเอง <coughs> นะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปเราจะเริ่มการสัมผัสแขนกับเกมท่อนแขนที่คุ้นเคยกันในบัดนี้นะคะนี่คือหมายเลขหนึ่งค่ะ อยากได้แขนซ้ายหรือแขนขวาคะ
ขอสองข้างเลยได้ไหมฮะ
ขอสองข้างเลยค่ะ อุ้ยเธอสามารถที่จะจับแล้วก็
ไม่ใช่
ไม่ใช่โอ้ยนี่พอชัดเจนเลยมันไม่ใช่นี่ มาแขนที่สองค่ะ อุ้ย
เฮ้ยคนนี้แขนซ้ายแข็งนะเนี่ย
ใช้แขนซ้ายทำอะไรบ่อยเหรอคนนี้
อืมนั่นน่ะสิ
แขนที่สามค่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
เหมือนกันไปหมดเลย
<laughs> ถูกต้องนะคะ มีการหยิกด้วยนะคะอันนี้เก็บไว้ก่อนหรือตัดทิ้งคะ
งงไปหมดแล้วครับ
หมายเลขหนึ่งเนี่ยปิ่วไปแล้วอาจจะมาดูแขนที่สี่ค่ะ
อืม โอ้นี่ใช้สองมือเลยนะ แข็งเป๊ก
แข็งเป้แข็งเป้
ครับผม
เพราะที่ให้เราจับที่ให้จับอยู่ไม่ใช่แขนนะครับเป็นขานะคะ
ข้อเท้า อันนี้ข้อเท้าใช่ไหมครับ
อ่ะโอเค
โอเค
อันนี้เก็บไปก่อนนะคะเก็บไปก่อนค่ะแขนที่ห้าค่ะ
เก็บไว้ก่อนนะ โอ้แข็งเป๊กเหมือนกัน
เห็นไหมมีการหยิกในการแบบเฮ้ยหยิกเพื่อดูคอลลาเจนและความชุ่มชื้นด้วย
เช็ค เช็คความแบบว่าชุ่มชื่นของผิวหนังหน่อย
จับไปห้าคนแล้ว มาตอนนี้ตัดคนไหนออกก่อน
ผมตัดหนึ่งสองสามออกแล้ว
1 2 3ออกไปก่อนเลยนะคะเหลือ4กับ5นะคะอุยตายแล้ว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  อ่ะลองวิเคราะห์ซิแขนที่สี่นั้น
คือน้องเป็นคนมีกล้ามเนื้อครับแต่อ้วนด้วยมันก็จะมีความแบบยุยยุยข้างล่างนิดนึงแต่พี่คนที่ห้าเหมือนเขาแบบจะลีนกว่า และจริงๆผมว่าคนที่สี่ ผิวนุ่มกว่าคนที่ห้า
โอ๊ยตายแล้วถ้าเกิดว่าเปิดมาถูกก็คือเฮเลยถ้าผิดก็คือการวิเคราะห์เยอะของเราก็จะทำให้เราหมามาก
ก็ คือถ้าไอ้วินคนที่ห้าคือหัวแตกเหมือนกัน
อ่ะ เราจะแกะก่อนนะแล้วก็จะหันไปดูว่าคนที่สี่ใช่หรือไม่โทษนะจ๊ะพร้อมแล้ว
โอเค เก่งเลยเนี่ย
เก่ง นะคะ
ไม่อะไรเนี่ยกำแขน
ได้แล้วจะเจาะเลือดเหรอจ๊ะพ่อ